แห่งมาศ คณบดีวิทยาลัยบัณฑิตศึกษาการจัดการ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้เป็นตัวแทนของคณะเจ้าภาพได้จุดธูปเทียนบูชาพระอภิธรรมในลำดับนี้ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กุศล ธรรมาอกุศล ธรรมา อัปยากตา ธรรมากตเม ธรรมากุศลายสมิงสมัยเย กามาวัจลังกุศลังจิตตังอุปปันนังโหติโสมนัสสะคตังญาณสัมปยุตตังรูปาลัมมนังวาสัทธาลัมมนังวา คันธาลัมมนังวาราสาลัมมนังวา โพธาภาลัมมนั งวา ธัมมารัมมนังวายังยังวาปนารัปตาสมิงสมัยเยภาโสโหติอวิ โป โหติเยวาปนาตาสมิงสมัยเย อัญเยติอาติปฏิจจสมุปปนนา รูปิโน ธัมมา อิเม ธัมมากุสลา อาจาขันธา รูปขันโท เวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโท วิญญาณ ขันโท ตา กตโม รูป ขันโท ยังเกณจิรูปังอติตานาคตาปัจจุบันนังอาชาตังวา ปหิทังวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายังทุเร วาสันติเก วาตเทกาชัง อภิสัญโยหิตวา อภิสังคีปิตวาอายังวุจติรูปาขันโท สังฆโห อสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังฆหิตัง ชาปัญญาติโย ขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติโภคลปัญญาติอิตาวัตตาปุคลานังปุคลปัญญาติสมยาวิโมตโตอสมยาวิโมตโต โอปธัมโมอกุปธั มโมปริหารธรรมโมอปริหารธรรมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพปุโธ
ชโน
โคตรภูพโยภรโตอภโยภรโตภาภาคัมมโนอภาภาคัมมโนนิยาโตอนิยาโตปฏิปันนโก
ภะเลติโต
อะระหะอะระหะตายปฏิปันโน
บุคโล
อุปลาปาติชาชิกาธาปรมาเถนาติอามันตายโยชาชิกาโท
ปรมา
โทตโตโสปุคโลอุปลาปาติชาชิกาธาปรมาเถนาตินาเหวังวาตาเพอาชานา
หิเน
ขหังหันจิปุคโลอุปลาปาติชาชิกาธาปรมาเถนาเตนาวัตเรวาตาเพโยชาชิกาโทปรมาโทตโต
โสโภ
คโลอุปลาปาติชาชิกาธาปรมาเถนาติมิชา
เยเกจิกุ
สลาธรรมาสาเพเตกุศลมูลาเยวาปนากุศลมูลาสาเพเตธรรมากุศลาเยเกจิกุศลธรรมา
สาเพ
เตกุศลธรร
เรนะเอก
มูลาเยวาปนากุศลมูเลนะเอกมูลาสาเพเตธัมมากุศลา
เหตุปัจจโย
อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญ
ญปัจ
จโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชารปัจจโย
อาเสวนปัจ
จโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชา นปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคาตปัจจโยอวิคตปัจจโย
สาธุ วันนี้พระสงฆ์จตุรวรรคคณะสวดพระอภิธรรมได้โปรดเมตตาในการสวดพระอภิธรรมประจำค่ำคืนจบลงเป็นที่เรียบร้อยลำดับต่อจากนี้ทางคณะเจ้าภาพจะได้ประกอบพิธีในการทอดผ้าบังสุกุล ซึ่งในลำดับนี้ในนามของครอบครัวพัฒนาถาบุตร ขอกราบเรียนเชิญตัวแทนของท่านคณะเจ้าภาพตั้งมีรายนามดังต่อไปนี้จำนวนสี่ท่าน ได้เป็นตัวแทนในการทอดผ้าบังสุกุลประจำค่ำคืน ท่านที่หนึ่งศาสตราจารย์ดรนายแพทย์กระแสชนะวงศ์ นายกสภามหาวิทยาลัยนเรศวร และอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกริก สอง ดรวราพัฒน์วงศ์สุรไกร ประธานบริหาร บริษัทโรงเส้นหมี่ชอเฮงจำกัด สาม คุณเอกมล วงศ์สุรไกร กรรมการบริหารบริษัทโรงเส้นหมี่ชอเฮงจำกัดและ ท่านพลตำรวจตรีสุรพลวิรัตโยธิน อดีตรองผู้ อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งสี่ท่านได้กรุณาทอดผ้าบังสุกุลในลำดับนี้ครับ ทั้งสี่ท่านได้กรุณาทอดผ้าบังสุกุลแล้วขอเรียนเชิญได้กลับนั่งที่เก้าอี้ลำดับหนึ่งนะครับกราบขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทั้งสี่ท่านมาณโอกาสนี้ครับ
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปาสโมสุโข
ในลำดับพิธีการลำดับต่อไปนั้นจะเป็นการถวายจตุปัจจัยในลำดับต่างๆดังนี้นะครับ ในเบื้องต้นจะเป็นการถวายพระพุทธเพื่อเป็นพุทธบูชาตามอริยประเพณีของชาวล้านนา ในลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจตรีวิชาญวัฒน์บริรักษ์กุล อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้กรุณาถวายพระพุทธเพื่อเป็นพุทธบูชาเบื้องหน้าองค์พระพุทธปฏิมาประธานในศาลาบำเพ็ญกุศลขอเรียนเชิญครับ จากนั้นจะเป็นการถวายพระสงฆ์คณะสวดพระอภิธรรม ทั้งสี่รูป ในนามของคณะเจ้าภาพขอเรียนเชิญตัวแทนของท่านแขกผู้มีเกียรติ ดังมีรายนามดังต่อไปนี้ได้ถวายพระคุณเจ้าคณะสวดพระอภิธรรมที่อาสนะสงฆ์ ท่านที่หนึ่ง ท่านพลตำรวจเอกธเนศ พิมพ์เมืองงาม อดีตที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านที่สอง ดรสุบิน ปิ่นขยัน อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สาม พลเอกเกษมสุขตาคำ อดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบก อดีตผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสาม สี่ อาจารย์เจริญเชาวประยูร อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมทั้งสี่ท่านได้เป็นตัวแทนในการถวายจตุปัจจัยแด่พระสงฆ์ในลำดับนี้ครับ และมอบปฏิการะแด่มัคคนายก ขอเรียนเชิญท่านพลโทวิทยา วรรณคาวิสัน อดีตผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดได้มอบมัคคนายกในลำดับนี้ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิสิตังปัตถิตังตุมหัง ขิ ปเม วะสมิจันตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปันรโสยะถามณิโชติลโส ยะถา
โย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเทภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายัญจะโค ทาคินาทินาสังฆามิสุปฏิทิตาทิคราตังหิตายาสตานาโส อุปกาปฏิโส ยาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปุชาจักตาอุลาลาภลัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตาอนาปกันติ
ภวตุ
สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสทิภ วันตุเต
สาธุจากนี้กล่าวคำคาถาพระรัตนตรัยเพื่อเป็นการเสร็จพิธีนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับลำดับจากนี้ก็จะเชิญ ท่านประธานในพิธีนะครับท่านประธานชวนหลีกภัย ท่านประธานรัฐสภาประธานในพิธีได้กราบลาพระรัตนตรัยล่วงหน้านะครับ วันนี้วิธีการในการบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานกิจ ในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศแด่ท่านผู้ถึง